เสื้อชีฟอง à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นชีฟองสีพื้น แต่ว่าจะเป็นชีฟองที่มีเนื้อผ้าเป็น texture นะคะ นี่อันนี้จะเป็น texture ลายจุดในตัว เนื้อเขาจะแบบเย็นใส่สบายนะคะ แล้วก็ด้านในซับชีฟองสีพื้นอีกชั้นหนึ่งให้ดูมีน้ำหนักทิ้งตัวมากขึ้นนะคะ detail ตัวนี้จะเป็นการตัดต่อลูกไม้ แบบแทรกเข้าไปเลยนี่อันนี้เป็น trim ลูกไม้แบบมีเชิงด้านข้างนะคะ เล็กๆ ตัดต่อเป็นทรงวีคว่ำที่ช่วงเอว จะทำให้ดูเพรียวขึ้นเวลาใส่นะคะ แล้วก็ตีทรงเข้ารูปช่วงนี้เล็กน้อยคือนิดเดียวนะคะ ไม่ได้รัดรูป แล้วก็มีใส่ซิปด้านข้างสวมง่าย มาพร้อมกระดุมสีเหลือบนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มความหรูแล้วก็เพิ่ม detail ให้เสื้อ น่ารักมาก ตรงนี้ปลดจริงได้ทุกเม็ดนะคะ ปลดจริงได้หมดเลย ตัวนี้เขาจะเล่นเป็น trim ลูกไม้ช่วงอก อันนี้ก็จะโปร่งนะคะ เป็นซีทูยังไม่มีซับ ซับเขาจะเย็บต่อจากใต้นี้ แล้วก็มีตีเกร็ดนี่อันนี้คือตีเกร็ด แล้วก็ปักฉลุนะคะ detail แบบแน่นมาก อันนี้คือเราปักฉลุขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย เป็นลายดอกไม้นะคะ ทรงแขนจะเป็นแขน3ส่วนนะคะ ไม่มีรั้งถ่วงด้านใน เขาจะเป็นแบบรูดโดยรอบ ที่ขอบแขนก็จะใส่ทริมแล้วก็ รูดผ้านะคะ ระบายที่ชายแขนเสื้อ ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆนะคะ มีตีเกร็ดด้านหลังเข้าทรงนิดนึง ตัวนี้คือ match ยีนก็ได้หรือว่าจะ match กับกางเกงผ้าก็หรูนะคะ ตัวนี้ อันนี้สีชมพูนะคะ กระดุมเขาก็สวยเหมือนกัน จะสวยหวาน สีชมพูออกชมพูตุ่นๆหรูๆหน่อย จะไม่ได้เป็นชมพูแบบพาสเทลนะคะ สีงานปักเขาก็เด่น ส่วนตัวนี้สีกรมนะคะ สีกรมเดี๋ยวสีจริงก็จะประมาณนี้ คือจะเป็นกรมมีเหลือบน้ำเงิน ใส่ทริมลูกไม้ที่คอเหมือนกัน สีกรมเวลาเขาโปร่งช่วงนี้ก็จะชัด ทรงแขนน่ารักใส่ง่ายนะคะ ตัวนี้มา3สีไซส์ S ถึง 3XL นะคะ